สายหมัดที่สามารถฆ่าโรเจอร์ได้นั่นเองนะฮะเอาละเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอบอกก่อนเลยนะฮะว่าเนื่องจาก patch ปัจจุบันเนี่ย โรเจอร์ตัวนี้มันแบบมันเกินไปถามผมนะมันเกินไปนะครับดังนั้นเราก็มาหาตัวแก้กันดีกว่าโดยอย่างคลิปก่อนหน้านี้ผมลงไปแล้วว่ามีในส่วนของตัวแชงแล้วก็โซโลใช่ไหมเอาล่ะแต่ว่าทีนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกเพิ่มเติมหลังจากที่ได้ไปทดสอบและลองเล่นมาแล้วนั่นเองนะฮะโดยเดี๋ยวผมจะขอไล่เป็นแต่ละตัวละครเลยนะแต่ตัวละครมีไม่เยอะนะมีไม่เยอะแต่ดีกว่าไม่มีโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยตัวแรกคือแชงอันนี้คือที่หลายๆคนทราบกันอยู่แล้วซึ่งมันจะสามารถสกัดโรเจอร์ได้ดีระดับหนึ่งเลยระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ทุกตัวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะกันธงมันได้นะ ธงน่ะเสียแน่ๆแต่หลังจากเสียเนี่ยคุณมีโอกาสในการฆ่ามันด้วย นั่นเองนะครับดังนั้นแชงเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีซัดปิวและการตีธรรมดาครั้งที่สามของแชงเนี่ยสามารถซัดปิวศัตรูได้ด้วย นี่ครั้งที่สามนะครับ knockback ได้นั่นเองนะฮะแล้วก็มีในส่วนของการสถานะ ด้วยนะฮะดังนั้นก็เลยเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ณ patch นี้สำหรับสายหมัดฆ่าโรเจอร์นะโรเจอร์คือสารตั้งต้นนะโอเค อันนี้คือตัวแรกครับไปตัวที่สองนะครับโซโลครับ ตอนนี้เราจะเห็นกันหลายคนมากครับหยิบโซโลมาเล่น เพราะเนื่องจากว่าโซโลเนี่ยตอนนี้จะเรียกว่ากลับมาได้ไหมได้ครับมันสามารถฆ่าโรเจอร์ได้แต่มันต่างกับตรงแชงครับอย่างตัวละครแชงเนี่ยมันจะใช้ครั้งที่สามเพื่อซัดปิวแต่โซโลไม่ใช่ครับโซโลมันจะตีลดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยเห็นป่ะมันจะตีลดเป็นเปอร์เซ็นต์เรื่อยๆครับเนี่ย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 เห็นป่ะพอหลังเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ครับอันนี้นี่เทสหนึ่งนะฮะเมื่อโจมตีแล้วมันจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับพอลดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมันจะสามารถ ทำให้ฆ่าโรเจอร์ได้แต่แบบตีเรื่อยๆอ่ะมันเป็นแนวตีเรื่อยๆแต่ก่อนที่จะตีคำแนะนำคือใช้ กดตีค้างก่อนหนึ่งทีนะครับเพื่อให้เกาะของโรเจอร์ลดหลังจากนั้นตีเนี่ยหนึ่งชุดอยู่ที่ประมาณสัก สี่ถึงห้าพัน ก็สามารถฆ่าโรเจอร์ได้เช่นเดียวกันแต่จะคนละสไตล์กับแชงค์นะครับคนละสไตล์นะย้ำก่อนนะแต่เล่นได้เหมือนกันยิ่งเกมไหนที่มีโรเจอร์เยอะก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่รับมือได้ดีแต่ย้ำอีกทีนะเสียธงเด้อ <laughs> เสียธงนะธงเสียคือธงกันไม่ได้แน่แต่อย่างน้อยฆ่ามันได้เพื่อให้เพื่อนเราสามารถไปดึงธงนู้นธงนี้หรือว่าโรเจอร์ทีมของเราเนี่ยดึงธงได้ง่ายมากขึ้นไม่งั้นมันจะดึงกับหนึ่งต่อหนึ่งตลอดเลยอะเราดึงเขาดึงเราดึงเขาดึงเรื่อยๆมันจะไม่มีตัวดักนะครับโอเคสองตัวผ่านไปแล้วแต่ตัวสามกับตัวสี่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบหรือรู้อยู่แล้วก็ ถ้าใครรู้ตัวเพิ่มมีเพิ่มมากกว่านี้แชร์กันได้นะครับโดยผมไปจิ้มที่อาคาอินุเลยครับ <laughs> เฮ้ยแม่งเล่นได้จริงเว้ยคือหลังจากที่ผมลองมาแล้วเนี่ย มันเล่นได้ว่ะแต่ว่าตัวเนี้ยทำไมถึงเล่นได้ก่อนเนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครที่ มันกันสถานะหลังจากใช้ skill ที่สอง งงปะคือ patch นี้สายหมัดที่อยู่ได้คือสายหมัดที่กันสถานะและหลังจากใช้ skill สองเสร็จปั๊บหรือว่ามีในส่วนของไฟท่วมที่ติดตัวละครไว้แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราตีโรเจอร์แรงมากยิ่งขึ้น นะครับและเลือดของโรเจอร์ก็จะลดลงเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ตอนนี้ กลับมาเล่นได้แล้วเอาเอากันตรงๆเลยกลับมาเล่นได้หลังจากที่มันเล่นไม่ได้ตั้งแต่มีโซโลเข้ามา โอ้ยหลายตัวเลยอ่ะมียามาโตะมีโอ้โหแม่งยับดับแบบดับยับเลยอ่ะตัวนี้นะแต่ตอนนี้กลับมาเล่นได้แล้วนะครับซึ่งมีดีกว่าสายหมัดหลายๆตัว อ่าถ้าให้ผมพูดเนี่ยอาจจะดีกว่าตัวละครแคคเกอร์ด้วยซ้ำ ให้ผมพูดนะผมพูดแนวนั้นได้เลยนะครับดีกว่าด้วยนะฮะเพราะเนื่องจาก skill สองมันมีฟรีสามฮิตอันนั้นคือข้อแรกขั้นที่สองคือไม่ติดสถานะมันดีสองข้อนี้นั่นเองนะครับ ก็จบนะอาไขนู้นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาตัวต่อไปครับก็คือ S ยามาโตะครับ เป็นหนึ่งหนึ่งตัวที่ฆ่าได้เช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าในส่วนของโรเจอร์เนี่ยดึงธงอยู่นะครับเราใช้ในส่วนของตัวละคร S skill หนึ่งมันจะเป็นอมตะในตอนนั้นแล้วก็ skill ที่สองนะครับไฟอ่ะดึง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 เรื่อยๆอ่ะใช้ได้เช่นเดียวกันที่ผมลองมานะ skill สองคือใช้ได้นะครับก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะหรือว่าตัวร่างยามาโตะใช้ skill อันเนี้ยมันก็เป็นอมตะเอ้ยมันไม่ได้เป็นอมตะมัน มันอยู่ไกลดังนั้นมันเลยไม่โดนนะครับก็เลย S ยามาโตะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ฆ่าโรเจอร์ได้แต่คำแนะนำดีที่สุดเนี่ย เราควรฆ่าหลังจากที่เขาดึงธง นะครับฆ่าหลังจากที่ดึงธงนะตัวนี้มันจะแตกต่างกับตัวละคร อย่างแชงหรือว่าโซโลซึ่งตีได้เลยเพราะว่ามันมีกันมึน อย่างอาคาอินุก็ใช่ครับหลังดึงธงแล้วค่อยเล่นนะครับหรือว่าตัว S ยามาโตะก็เหมือนกันหลังดึงธงแล้วค่อยเล่น นะครับเพราะถ้าเล่นตอนดึงธงอยู่ส่วนใหญ่มันติดมึนแหละครับมันมันไม่รอดเนาะ และตัวที่ห้านะครับที่ผมคิดออกนะ อัลเบิร์ตครับทำไมมี free hit เหมือนอาคาอินุเลยครับ ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเล่นได้ นั่นเองเนาะแล้วก็ในการโจมตีของ skill คิงเนี่ยมันมีซัดปิวด้วยแล้วตี ไม่สนใจ def มันเลยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่สามารถเล่นได้ในการฆ่าโรเจอร์นั่นเองนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยผมรวบรวมมาให้ได้ห้าตัว ห้าตัวนะครับอันนี้ต้องต่อก่อนว่าไอ้สี่ตัวนี้ผมเล่นมาแล้วนะครับ ไอ เอส ยามาโตะแชงโซโลและอาคาผมลองมาแล้วแต่ประเด็นคืออัลเบิร์ตผมไม่มีลองแต่ผมเชื่อว่ามันเล่นได้เพราะผมเล่นโรเจอร์ผมก็โดนมาเหมือนกัน แต่ย้ำดีๆอีกทีว่าห้าตัวนี้ไม่ได้หมายความว่าจะกันธงโรเจอร์ได้แต่อย่างน้อยฆ่ามันซะและโรเจอร์ของทีมเราจะได้ไปดึงธงเขาได้เพราะช่วงที่เขาตายเนี่ยมันสิบกว่าวิมันทำให้ฝั่งเราได้เปรียบโดยสิ้นเชิงเพราะถ้ามีแบบหนึ่งต่อหนึ่งและไม่มีคนกันส่วนใหญ่มันจะไปจบท้ายในตอนสุดท้ายเลยครับแบบสิบวิสุดท้ายเลยอ่ะเป็นประมาณนั้นนั่นเองนะฮะโอเคก็น่าจะสรุปเป็นประมาณนี้สำหรับตัวละครที่สามารถฆ่าโรเจอร์ได้ซึ่ง patch ปัจจุบันตอนนี้ยังไงก็โนหนึ่งที่เหลือเราค่อยไปลุ้นตัว legend หลังจากที่ตู้พ่อออกว่า จะเป็นตัวละครสามารถมาฆ่ามันได้หรือไม่นั่นเองนะครับอ่ะก็จบเป็นประมาณนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะแล้วก่อนจบถ้าหากใครคิดออกสำหรับตัวละครอื่นๆสามารถเม้นด้านล่างได้เลยนะครับถ้าใครคิดออกนะนอกจากห้าตัวนี้ด้านล่างขอรบกวนเม้นช่วยกันเถอะครับเพราะว่าตอนนี้แม่งเป็นแมงสาบมากๆ